จุดเริ่มพิมพ์จุดนี้ขึ้นสีเขียวหมึกยังฉีดอยู่ แล้วเราต้องลองดูลองกด กดหยุดพิมพ์ดูซิว่าหัวหมึกจะยังยิงอยู่ไหม ไม่จูน กดพิมพ์กดหยุดหัวหมึกมันก็ยังวิ่งอยู่อะ ที่กด หัวหมึกก็วิ่งกดพิมพ์หัวหมึกก็ยังวิ่ง หยุดไม่หยุดมันก็ยังวิ่ง เนี่ยหมึกเยอะ นะ
ตรงนี้ก็ขึ้นเริ่ม
แต่พี่จะกดให้หยุดไง แล้วแต่อันนี้ยังยิงอยู่นะ
มันยิงที่คาอยู่ค่ะ
อ๋อไอ้หมึกที่คาเหรอ
ใช่
พี่ก็งง เดี๋ยวเอาใหม่ คืออันคัน คือถ้ามันขึ้นเขียวอย่างนี้คือจะไม่พิมพ์แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค พี่ก็ว่าทำไมมันยังคาอยู่มันยิงจนกว่าหมึกจะหมดใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เออ